สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส หลังจากเปิดตัวในฐานะรถสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้าแนวคอนเซปต์แนวคิดนะครับในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2019 รวมถึงมีการออกภาพสิทธิบัตรต่างๆ ทั้งงานออกแบบ และระบบการส่งกำลังตั้งแต่ปี 2020 จนล่าสุดได้มีรายงานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับว่า Yamaha E01 รถสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้า 100% คันแรกของทางค่าย ได้เริ่มทำการทดสอบกันแล้ว จากรายงานของสื่อญี่ปุ่นอย่าง Response.jp ได้ระบุว่า Yamaha ได้เดินหน้าในการทดสอบรถต้นแบบของ Yamaha E01 สกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้าแล้วในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งคาดว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นที่เตรียมวางขายจริงหลังจากนี้ด้วย ถึงแม้ว่าภาพ spy shot นั้นตัวรถจะถูกอำพรางอยู่นะครับ แต่เราก็ได้เห็นโครงร่างของตัวรถที่ดูจะไม่แตกต่างไปจากตัวรถคอนเซปต์ที่เปิดตัวเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเลยแม้แต่น้อย ตัวรถ E01 ยังคงมีรูปลักษณ์โดยรวมนะครับที่คล้ายคลึงกันระหว่างการผสมผสานของ X-Max และ NMAX นะครับโดยรูปแบบของรถ Maxi Scooter ตามแบบที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดโลกตอนนี้ และเมื่อมองในรายละเอียดลึกๆแล้วนะครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับคุณสมบัติการพร้อมใช้งานจริง และก็น่าจะตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล LCD แบบ Negative ที่ดูเรียบง่ายนะครับ โดยมีการแสดงผลในส่วนของความเร็วตัวรถ ปริมาณแบตเตอรี่ นาฬิกาบอกเวลา โหมดการขับขี่นะครับ รวมไปถึงสัญญาณแจ้งระบบ ABS ไฟเลี้ยวนะครับ และที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเราจะเห็นรูปของสัญลักษณ์ Wi-Fi หรือว่า 5G นะครับ อยู่ที่มุมด้านขวาล่าง ซึ่งตรงนี้เองน่าจะเป็นฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายสำคัญของรถรุ่นนี้นะครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับขอบล้อขนาด 13 นิ้วนะครับ มีระบบเบรกแบบดิสเดี่ยวทั้งล้อหน้าและล้อหลังพร้อมกับระบบ ABS ระบบกันสะเทือนนั้นน่าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นสปริงคู่ ส่วนกุญแจครับคาดว่าจะเป็นแบบ smart key นะครับ แต่ว่าในส่วนของแบตเตอรี่และขนาดของมอเตอร์กำลังขับไฟฟ้านั้น ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องมารอดูกันจริงๆ ว่าในการเปิดตัวนั้นสเปคของเรื่องแบตเตอรี่ และก็ระยะทางที่วิ่งได้จริงๆ นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คาดว่าอีกไม่นานเกินรอเราจะได้เห็นการเปิดตัวกันอย่างแน่นอน สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส